สวัสดีครับ สวัสดีเช้าๆนี้กับบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับเนาะ พบพ้อกันมื้อนี้นะครับ จะพามาแนะนำกับไม้มงคลอีกชนิดหนึ่งนะครับ มื้อนี้ที่ท่านเห็นอยู่นี่คือ ต้นข่อยนะครับต้นข่อย นะครับมีถิ่นกำเนิดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ แล้วก็อยู่ในประเทศไทยนำนะครับ ต้นข่อยจัดเป็นไม้ ยืนต้นขนาดกลางนะครับ ที่มีความสูงบ่เกิน 15 เมตรนะครับ แต่กิ่งก้านออกเป็นต้นเดียว
Okay.
หรือว่าต้นกลุ่มนะครับ เป็นต้นกลุ่ม สามารถนำมาดัดโค้งงอนะครับ เป็นไม้ ดัดเป็นไม้ประดับได้นะครับ สวยงาม นะครับ ก็เมื่อดัดเสร็จแล้วก็จะมีราคาสูงนะครับ เพราะว่าต้นข่อยก็ เป็นไม้ประดับที่ได้รับความนิยมนะครับเบื้องใบของข่อยครับ ใบข่อยเป็นใบเดียวนะครับ ใบเดียวเลี้ยงสลับกัน มีขนาดเล็กนะครับ มีขนาดเล็กขนาดกลาง นะครับ ด้านหน้าใบหนาใบกรอบนะครับ ด้านหน้าและด้านหลังมี ความสากเหมือนกระดาษทรายนะครับ เหมือนกับกระดาษทราย ใบข่อยนะครับ มีความกว้างของใบก็ประมาณ 3-4 เซนติเมตรนะครับ ความยาวของใบก็จะประมาณ 4-7 เซนติเมตรนะครับ เป็นใบลักษณะของใบหยักนะครับ ขอบใบหยักนะครับ ใบข่อย ส่วนดอกข่อยนะครับ ก็จะเกิดให้เห็นอยู่ตามต้นที่ต้นใหญ่ๆนะครับ ดอกข่อยก็จะมีดอกสีขาวขุ่นนะครับ ออกดอกตามกิ่งตามซอกของใบนะครับ รวมกันเป็นกระจุกกระจุกนะครับ ผลของต้นข่อยลูกกลมสีเขียวนะครับ ผลลูกคล้ายรูปไข่ นะขนาดความกว้างของผลก็ประมาณ 0.5 เซนหรือประมาณซ้ำกับเม็ดพริกไทยนะครับ นี่คือ ข่อย ต้นข่อยนี่ก็ถือว่ามีสรรพคุณทางยามีหลายชนิดครับ มีเกือบ 20 กว่าชนิดนะครับ แต่ที่เราเห็นชัดเจนก็คือ เปลือกข่อยเนี่ยสามารถนำมาต้มน้ำนะครับ ต้มน้ำ ต้มใส่กับเกลือนะครับ รักษาโรคลำมะนาดรักษาโรคเปลือกเหงือกบวม รักษาโรคปวดฟันได้นะครับ หรือว่า นำลำต้นเนี่ยลำเปลือกเนี่ยมาทุบต้มกับน้ำแล้วก็นำน้ำเนี่ยมาอมนะครับ จะทำให้ ฟันของเขาแข็งแรงนะครับ ไม่ปวดฟันนะครับ ประโยชน์ของต้นข่อยนะครับ กิ่งข่อยนะครับ สามารถทำมาเป็นแทนแปรงสีฟันได้นะครับ เพราะว่ามันมีความสากแล้วก็ นะครับ เนี่ยกิ่งที่แข็งแรงแล้วทำมาแปรงฟันได้ เพราะว่ามีสรรพคุณในการรักษาโรคเกี่ยวกับฟันนะครับ ส่วนลำต้นใหญ่ๆนะครับ ช่างเขาสามารถทำไปเป็นสมุดข่อยได้ ที่เราเคยรู้จักกับว่าสมุดข่อยสมุดข่อยนะครับ ก็คือ สิ่งที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมได้ฮู้มื้อนี้ก็คือ เพราะว่าข่อยเป็นไม้มงคล นะครับ ที่ เชื่อว่าเมื่อปลูกแล้วนะครับ จะช่วยทำให้ผู้ที่อยู่อาศัยเกิดความมั่นคง มีความแข็งแรงนะครับ อดทนได้เยี่ยม ช่วยป้องกันศัตรูจากภายนอก นะครับทำให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ จากอันตรายที่เกิดจากผู้ไม่หวังดี หรือศัตรูที่อาจมาทำร้ายต่อสมาชิกในบ้านนะครับพูดนะครับ มึงดูไอ้ไม้ข่อยถือว่าเป็นไม้มงคลที่ นิยมสูงสุดนะครับ และใบข่อย นะครับ ก็นิยมทำไปเป็นพัดโบกวีเพื่อปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้พ้นออกจากบ้านอีกด้วยนะครับ ใบข่อย นะถือว่าเป็นประโยชน์ที่สำคัญ นะครับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากปลูกต้นข่อยนะครับ ก็สามารถที่จะหามาปลูกได้นะครับ เป็นข่อยดัดที่สวยงาม เป็นไม้ประดับรอบบ้านนะครับ เพื่อเสริมสิริมงคลให้กับตนเอง นะครับ แล้วก็เสริมสิริมงคลให้กับคนในบ้านนะครับ เป็นไม้ที่มีคุณค่า นะครับ เมื่อนี้บ้านสวนเกษตรพอเพียงได้นำคลิปดีๆมาฝากมาต้อน หากชอบใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตาม นะครับ คลิปบ้านสวนเกษตรพอเพียงนะครับ ในคราวหน้าเราจะได้นำไม้มงคลหรือว่าความรู้เคล็ดลับความรู้ดีๆ มาฝากมาต้อนท่านผู้ชมต่อไปสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตาม นะครับ บ้านสวนเกษตรพอเพียงและขอบคุณผู้ที่เข้ามาชมคลิปของผมในมื้อนี้ทุกท่านทุกคนนะครับลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ